ก่อนรับชม รับฟัง ผมขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตอนที่ห้าสิบเก้าผ่านมาอีกครึ่งเดือนแล้วรวมแล้วเล่อชวนไปจากหมู่บ้านตระกูลสวีได้หนึ่งเดือนครึ่งแล้วโดยปกติแล้วแม้ว่าเล่อชวนจะไม่ค่อยได้ปรากฏตัวบ่อยนักทว่าชาวบ้านก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของเขา ดังนั้นการที่เล่อชวนหายไปย่อมสร้างความสงสัยให้แก่ชาวบ้านทว่าก็ไม่มีใครกล้าถามสวีเจีย พวกเขารู้แล้วสวีเจียเป็นคนหน้าตามีรอยยิ้มก็จริงทั้งยังดูใจดีทว่าที่จริงแล้วเจ้าตัวนั้นเด็ดขาดและเยือกเย็นเป็นอย่างมากมีเส้นอแบ่งเอาไว้อย่างชัดเจนหากใครลุกล้ำเส้นแบ่งนั้นโดยไม่ได้รับอนุญาตผลที่ตามมาย่อมรับไม่ไหวอย่างแน่นอนดังนั้นแล้วเรื่องของเล่อชวนจึงไม่ได้เป็นที่พูดถึงของคนในหมู่บ้านสิ่งที่พวกเขาพูดกันก็เกี่ยวกับเรื่องของผลผลิตทั้งนั้น พวกเขาเก็บผลผลิตข้าวสารและข้าวโพดในรอบที่สองได้แล้วและจำนวนที่เก็บเกี่ยวได้นั้นก็มากพอที่จะให้พวกเขาเก็บไว้กินได้อีกเป็นปีก็แต่ละครอบครัวนั้นเก็บเกี่ยวข้าวได้อย่างน้อยก็ได้แล้วสองหมื่นกว่าจินมหาศาลจนแทบจะไม่มีที่เก็บแล้วทำเอาชาวบ้านนั้นไม่กล้าปลูกข้าวรอบใหม่ ไอ้หยาคนอื่นเขาไม่มีข้าวจะกินพวกเรานั้นไม่มีที่จะเก็บข้าวหากนำไปขายได้ก็ดีนะสิ ป้าอ้วนคนหนึ่งพูดขึ้นมาน้ำเสียงแสดงออกถึงความเสียดายชาวบ้านคนอื่นๆก็เสียดายด้วยเช่นกันสวีเจียที่มาเดินเล่นได้ยินคำพูดนี้พอดีเขาปรายตามองครั้งหนึ่งก่อนจะพูดเสียงขรึม หากอยากให้เรื่องที่ปลูกข้าวได้ผลผลิตมากในเวลาไม่นานหลุดออกไปให้โจรหรือราชสำนักมาแย่งชิงพวกเจ้าก็เอาไปขายเถิดแต่หากราชสำนักมาบนข้าวไปจนหมดก็อย่ามาโอดครวญเล่าไอ้หยา เจ้าพูดโหดร้ายเกินไปหรือไม่ราชสำนักจะมาขนข้าวของพวกเราไปได้อย่างไร ป้าอ้วนคิดว่าสวีเจียนั้น คิดในแง่ร้ายเกินไป อันที่จริงนางก็เคยหวาดกลัวเช่นนี้แต่ตอนนี้โดนความโลภความอยากได้เงินบังตาทำให้ลืมความน่ากลัวและความโหดร้ายของราชสำนักไปหือหือไม่ใช่ว่าตอนนี้ราชสำนักกำลังปวดหัวอยู่กับปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงในรอบสิบปีอยู่หรอกหรือขุนนางในเมืองหลวงมากมายยังถูกกดดันให้บริจาคข้าวสารธัญพืชพวกเขามีข้าวสารธัญพืชน้อยกว่าพวกเราเสียอีกราชสำนักยังไปกดดันมาจนได้หากว่าราชสำนักรู้ว่าหมู่บ้านตระกูลสวีมีข้าวสารข้าวโพดหลายแสนจินจะไม่ส่งข้าหลวงขุนนางมาหรือสวีเจียพูดก่อนที่เขาอุ้มเจ้าจิ้งน้อยเดิน กลับบ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าน้ำเสียงเนิบช้าของตนเองนั้นทำให้คนฟังนั้นกลัวจนเหงื่อตกแล้วไม่กล้าที่จะคิดเอาข้าวไปขายอีกเขาไม่ใช่ขุนนางเสียหน่อยยิ่งไม่ใช่ฮ่องเต้ไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบราษฎรคนไหน ดังนั้นสิ่งที่ช่วยได้เขาก็ช่วยไปแล้ว ก็สาหร่ายขนนกและผักกาดทะเลนั่นอย่างไรเล่าแต่อันที่จริงก็บอกได้ว่าสวีเจียนั้นประเมินความสำคัญของสาหร่ายขนนกต่ำไปด้วยเพราะเขาไม่ออกนอกหมู่บ้านและยุ่งวุ่นวายอยู่กับการทำระเบิดและปรุงยาทำให้ไม่ค่อยได้ฟังข่าวจากนอกหมู่บ้านสักเท่าไรนัก ตอนนี้ไม่ใช่แค่หมู่บ้านตระกูลสวีและหมู่บ้านรอบๆแล้วที่กินสาหร่ายขนนกและซื้อผักกาดทะเลแต่เป็นทั่วทั้งเมืองเฟิงไห่เมื่อผู้ว่าการเมืองรู้เรื่องที่สาหร่ายขนนกกินได้เขาก็ออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ประจำตำบลไฉและอีกห้าอำเภอที่อยู่ในแหล่งที่สามารถหาสาหร่ายขนนกกินได้นั้นมาช้อนหาสาหร่ายขณะหนกและนำไปต้มแจกจ่ายให้กับชาวบ้านได้กินทำให้สถานการณ์ขาดแคลนอาหารของงอเมืองเฟิงไห่นั้นทุเลาลงก่อนปะกับที่ราชสำนักส่งเสบียงมาเสริมแม้ว่าคนหนึ่งจะได้รับแจกในปริมาณไม่มากแต่หากประหยัดกินก็ จะสามารถกินได้อยู่หลายวันเมืองเฟิงไห่สถานการณ์ดีขึ้นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านนำลูกมาเร่ขายก็ลดน้อยลงแต่การที่ประชาชนเมืองเฟิงไห่นั้นมีอาหารกินไม่นานข่าวก็แพร่กระจายออกไปนอกเมืองทำให้ประชาชนจากเมืองที่อยู่ติดกันได้ข่าวแล้วก็พากันอพยพเข้าเมืองมา ผู้ว่าการเมืองเฟิงไห่นับได้ว่าเป็นขุนนางน้ำดีเขาไม่มีทางปิดประตูเมืองห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าประตูเมืองมาทว่าการที่รับประชาชนเข้าเมืองมาก็ต้องจัดหาอาหารให้นานวันเข้าสาหร่ายขนนกและผักกาดทะเลที่ทุ่มเงินซื้อไปจากสวีเจียกอว่าพันจินนั้นก็ไม่พอแจกจ่ายประชาชนรวมถึงผู้อพยพทำเอาผู้ว่าการเมืองเฟิงไห่นั้นเครียดจนเส้นผมขาวไปหลายเส้นเมิ่งหลานเห็นผู้เป็นบิดาสีหน้าเคร่งเครียดเขาก็พูดท่านพ่อข้าจะไปถามคุณชายสวีว่าพอจะขายผักกาดทะเลให้เราเพิ่มได้อีกหรือไม่ผู้ว่าการเมิ่งมองหน้าบุตรชายก่อนจะทอดถอนใจปัญหาอยู่ที่คุณชายสวีจะขายไม่ขายหรือปัญหาอยู่ที่พวกเราไม่มีเงินไปซื้อแล้วต่างหากเล่าแม้ว่าคุณชายสวีจะขายผักกาดทะเลให้ถูกถูกหากแต่เมื่อต้องซื้อเยอะมันก็ต้องใช้เงินเยอะเงินในจวนข้าก็เอาไปซื้อผักกาดทะเลจนมารดาของเจ้าชักสีหน้าใส่ข้าแล้วผู้ว่าการเมิ่งพูดอย่าง ทอดถอนใจเมิ่งหลานชะงักไปเมื่อได้ยินอย่างนั้นก่อนจะกัดฟันพูดเช่นนั้นข้าจะไปถามดูว่าขอติดค่าผักกาดทะเลไว้ก่อนได้หรือไม่คุณชายเมิ่งหลานที่ปกติแล้วมีท่าทีสง่างามคราวนี้เมื่อตัดสินใจแล้วก็รีบเดินออกมาทันทีไม่รอให้ผู้เป็นพ่อได้คัดค้าน ผักกาดทะเลหรือได้สิหากแต่ผักกาดทะเลตอนนี้เหลือเพียงแค่ สองพัน จินเท่านั้นสวีเจียพูดเมื่อได้ยินความต้องการของเมิ่งหลานคุณชายสวีที่ข้าหมายถึงคืออขอนำผักกาดทะเลไปก่อนส่วนเงินค่าผักกาดนั้นข้าจะชำระในภายหลังนะเมิ่งหลานพูดเมื่อเห็นว่าสวีเจียตอบตกลงอย่างง่ายดายก็กลัวว่าเจ้าตัวจะไม่เข้าใจคำพูดของเขา ก่อนหน้านี้ท่านก็บอกแล้วมิใช่หรือแต่ว่าณท่านนำไปเถอะไม่ต้องจ่ายเงินถือว่าข้าบริจาคให้ก็แล้วกันใช่สิเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของบุตรชายข้าถือว่าสะสมบุญให้บุตรชายข้าก็แล้วกัน สวีเจียพูดเช่นนั้นข้าเมิ่งหลานขอเป็นตัวแทนประชาชนขอบคุณคุณชายสวีเมิ่งหลานลุกขึ้นยืนและค้อม คารวีเจียด้วยความเต็มใจสวีเจียโบกมือคุณชายเมิ่งมากมารยาทเกินไปแล้วสวีเจียพูดและยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดอะไรต่อมาหวงก็เดินเข้ามามีอันใดสวีเจียหันไปถามคุณชายจวินมากอภพขอรับมาหวงเคยได้พบจวินเย่าครั้งหนึ่งและได้รู้ว่าจวินเย่านั้นเป็นลูกศิษย์ของผู้เป็นเจ้านายแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ปล่อยให้เข้ามาแต่เชิญไปรอที่ห้องด้านข้างก่อน บอกหรือไม่ว่ามีธุระอันใดสวีเจียพูดถามนึกแปลกใจที่ลูกศิษย์คนนี้มาหาตนเองบอกว่ามีเรื่องจะปรึกษาขอรับมาหวงพูดตอบไปเชิญเข้ามาเถอะ พูดกับมาหวงแล้วก็หันมาหาเมิ่งหลานสมกับเป็นเพื่อนสนิทกันจริงๆถึงกลับมาหาข้าในวันเดียวกันสวีเจียพูดกลั้วหัวเราะ เมิ่งหลานยิ้มบางเบารอเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอหน้ามาหลายวันด้วยเช่นกันเมิ่งหลานเจ้ามาทำอันใดที่นี่จวินเย่าเมื่อได้ เห็นเมิ่งหลานก็พูดถามอย่างแปลกใจ ข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณชายสวีเมิ่งหลานก็ไม่ได้ปิดบังเขาพูดสาเหตุที่ทำให้ตนเองมาที่นี่ออกไปไอ้หยาเช่นนั้นเจ้าก็ได้ผักกาดทะเลไปหมดแล้วนะอาจารย์ข้าก็ต้องการผักกาดทะเลด้วยเช่นกัน เจ้าจะเอาไปทำอันใดสวีเจียถาม เอาไปกินแม่ข้ากำลังจะมีน้องอีกคนให้ข้านางอยากกินผักกาดทะเลต้มอาจารย์พอจะแบ่งให้ข้าได้หรือไม่ถ้ากินเองก็แบ่งของข้าไปเถอะสักสองจินก็พอให้กินไปได้หลายมื้อแล้ว อันที่จริงสามารถบอกได้ว่ากินได้เกือบเดือนหากกินแค่คนเดียวขอบคุณอาจารย์ขอรับจวินเย่ารีบขอบคุณสวีเจียก่อนจะพูดถามเสียงประจบ อาจารย์วันนี้ข้าขออยู่กินมื้อกลางวันกับอาจารย์ด้วยได้หรือไม่จวินเย่าถามเมิ่งหลานก็ตาเป็นประกายขึ้นมาเหมือนกันพวกเขาต่างก็เคยลิ้มรสชาติฝีมือการทำอาหารของสวีเจียแล้วและก็ติดใจเป็นอย่างยิ่งหากเป็นไปได้ก็อยากกินทุกวันหากแต่เจ้าตัวไม่ได้มีหน้าที่ทำอาหารให้ พวกเขากินทุกวันและจะให้ทำหน้าหนามากินอาหารที่นี่ทุกวันหน้าก็ไม่หนาพอ ดังนั้นจึงได้แต่ไปกินอาหารที่ภัตตาคารเลอร์จวินแทนทว่าในช่วงที่เกิดภัยแล้งแบบนี้ภัตตาคารเลอร์จวินก็ยังต้องหยุดชะงักไปไม่สามารถทำกิจการได้เนื่องจากว่ามีชาวบ้านที่ประสบภัยนั้นไปรบกวนจนเปิดต่อไปไม่ไหว เฮ้อเหอคิดจะประหยัดอาหารที่บ้านละสิสวีเจียแกล้งพูดเสียงขึงขังจวินเย่ายิ้มเพลกำลังจะพูดประจบแต่ยังไม่ทันพูดมาหวงก็เดินเข้ามาอีกแล้วสวีเจียหันไปมองเป็นคำถามคุณชายจูมาขอพบขอรับสวีเจียได้ยินแล้วก็หันไปมองหน้าสองคุณชายที่นั่งอยู่ก่อนแล้วก่อนจะหลุดคำแล้วหันไปพยักหน้าบอกให้มาหวงเชิญคนเข้ามา พวกท่านสมกับเป็นเพื่อนกันจริงๆสวีเจียพูดกลั้วหัวเราะก่อนจะได้เห็นคนหน้าเคร่งขรึมเดินเข้ามาจูเลียนคารวะฮูคุณชายสวี จูเลียนทำงานให้กับเล่อชวน ดังนั้นจึงถือสวีเจียเป็นนายอีกคนหนึ่งของตนเองนั่งเถอะมีเรื่องอันใดหรือมาเพราะผักกาดทะเลอีกคนสวีเจียพูดถามเสียงเนิบช้า มิได้พูดตอบเพียงเท่านั้นแล้วก็เงียบไป สวีเจียเลิกคิ้วเล็กน้อยก่อนจะนึกได้ว่าอีกฝ่ายนั้นทำงานให้กับเล่อชวนแววตาของเขาเคร่งขรึมขึ้นส่วนหนึ่งก่อนจะกลับเป็นปกติอย่างรวดเร็วช่างเถอะเอาไว้ค่อยพูดกันทีหลังได้เวลามื้อกลางวันแล้วกินข้าวกินปลากันก่อนก็แล้วกัน สวีเจียพูดแล้วหันไปสั่งมาหวงให้เตรียมอาหารขึ้นโต๊ะ อาหารกลางวันนั้นสวีเจียได้ทำเอาไว้ก่อนแล้วก่อนที่เมิ่งหลานจะมาถึงไม่นานและโชคดีมากที่เขาทำเอาไว้เยอะพอสมควรว่าวัวกุ้งข้าไม่ได้กินกุ้งมานานแล้วตั้งแต่เกิดภัยแล้งขึ้นและภัตตาคารเล่อจวินต้องหยุดชะงักจวินเย่าพูดดวงตาก็จ้องไปยังกุ้งผัดเปรี้ยวหวานตาเขม็งคอก็กลืนน้ำลายอีกใหญ่ ชอบก็ซื้อกลับไปกินได้นะบ้าขายไม่แพงจินละยี่สิบตำลึงสวีเจียพูดยิ้มยิ้มจวินเย่ากับพริบตาปริบๆมองสวีเจียก่อนจะพูดอาจารย์โบราณกล่าวไว้ว่าอาจารย์ก็เปรียบดั่งพ่อคนที่สองสวีเจียแย้มยิ้มเช่นนั้นเจ้าลองเรียกข้าเตียเตียดูก่อนสิเผื่อเจ้าจะไม่ต้องจ่ายเงิน มีธุระอันใดพูดมาเถอะเมื่อกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเมิ่งหลานและจวินเย่าก็กลับไปอย่างรู้งานแล้วก็เหลือเพียงจูเสียนที่ยังรั้งอยู่ด้วยยังไม่บรรลุจุดประสงค์ที่มาในวันนี้จูเลียนไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ยื่นจดหมายส่งให้สวีเจียสวีเจียรับมาก็พบว่าเป็นลายมือของเล่อซวนและเป็นยังเป็นรหัสลับเหมือนเดิม สวีเจียแปลกใจเล็กน้อยที่จดหมายนี้ถูกฝากมากับจูเสียนแทนที่จะส่งผ่านเจ้านกตัวแสบมาเหมือนเดิมท่านรู้ข้อความในจดหมายนี้หรือไม่สวีเจียพูดถามอ่านไม่ออกขอรับจูเลียนพูดตอบเสียงขรึมแต่ก็เต็มไปด้วยความนอบน้อมสวีเจียเลิกคิ้วอ่านไม่ออกแต่ก็รู้สินะว่าบนจดหมายนี้เขียนว่าอะไร นายท่านของท่านคงบอกแล้ว ขอรับฮูหยินในท่านฝากสิ่งนี้มาด้วยขอรับจูเสียนล้วงมือเข้าไปในอกเสื้อแล้วหยิบกระดาษปีกใหญ่ออกมาสวีเจียเลิกคิ้วขึ้นแล้วรับมาดูจากนั้นก็เห็นว่ามันเป็นโฉนดที่ดินและร้านค้ามากมายมีตั้งแต่ที่เมืองเฟิงไห่ไปจนถึงเมืองหลวงสวีเจียขมวดคิ้วเล็กน้อย จูเสียนเห็นสีหน้าของสวีเจียเขาก็ลอบคิดในใจว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมนายท่านของตนเองถึงได้รักฮูหยินนักเห็นสมบัติมากมายแต่แววตาไม่มีความโลภเลยแม้แต่น้อยเล่อชวนไม่โลภแต่งอกระยิ่งเรื่องข้าวสองแสนจินนั้นไม่มีปัญหาข้าสามารถรวบรวมให้ได้ภายในเวลาหนึ่งเดือนเพียงแต่พวกท่านจะขนออกไปอย่างไรสวีเจียเลิกคิ้วถาม และใช่จดหมายที่เล่อชวนส่งมาก็คือต้องการให้สวีเจียนั้นรับซื้อข้าวจากชาวบ้านจากนั้นก็ส่งต่อให้กับจูเสียนภัยแล้งที่เมืองเฟิงไห่นั้นถือว่าไม่รุนแรงเนื่องด้วยยังมีสาหร่ายให้กินแต่เมืองอื่นนั้นไม่โชคดีเหมือนเมืองเฟิงไห่ต้องรอเสบียงจากราชสำนักส่งมาช่วยเหลือและบรรเทา ความเดือดร้อนเท่านั้นนอกจากนี้เมื่อมีการแจกจ่ายข้าวสารธัญพืชออกไปจะให้คำตอบแก่ราชสำนักได้อย่างไรว่าข้าวสารธัญพืชเหล่านี้มาจากที่ไหนสวีเจียเชื่อเหลือเกินว่าต่อให้ขนมาจนหมดท้องพระคลังก็ไม่สามารถรวบรวมข้าวสารได้ถึงสองแสนจินสวีเจียเลิกคิ้วรอคำตอบจากจูเสียนก่อนจะคิ้วกระตุกเมื่อ นายท่านสั่งว่าให้เชื่อฟังคำสั่งหุนหยุนขอรับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าให้สวีเจียนั้นช่วยคิดสวีเจียถลึงตาใส่จูเสียนทั้งๆที่ความจริงแล้วอยากจะถลึงตาใส่เล่อชวนมากกว่าไม่เป็นใครระนายไม่อยู่ลูกน้องก็รับไปแทนก็แล้วกันข้าได้ยินว่าไทจื่อช่องสุมกำลังพลทหารเอาไว้ไม่น้อยหากแต่กำลังพลพวกนั้นปลอมแปลงเป็นโจรป่าครอบครองภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นี่ไม่ใช่โอกาสอันดีที่ถูกหยิบยื่นมาให้หรอกหรือสวีเจียผู้เสียงเนิบช้า จูเสียนตัวสั่นสถานขึ้นมาวูบหนึ่งเมื่อเข้าใจความคิดของสวีเจียฮูหยินหมายความว่าใช่โจรพวกนั้นเหิมเกริมยิ่งนักบุกปล้นเสบียงชาวบ้านไม่เว้นวันสมควรสั่งสมเสบียงเอาไว้มากสมควรถูกกำจัดและยึดเสบียงมาช่วยเหลือชาวบ้านสืบไปฮูหยินโหดยิ่งวิธีการนี้นอกจากจะใช้อ้างแหล่งที่มาของเสบียงอาหารได้แล้วยังถือเป็นการตัดแขนตัดขาไท่จือด้วย ฮูหยินได้โปรดรับการคารวะจากข้าด้วยไม่ต้องต้องข้ารับแค่เงินกับสินทรัพย์เท่านั้น